สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะรายการเที่ยวกันป่ะกลับมาสร้างรอยยิ้มและความสนุกกันอีกครั้งนะคะ ยังไงปองก็ต้องขอฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปองและทีมงานรายการเที่ยวกันป่ะกันด้วยนะคะ เราสัญญาว่าจะสร้างความสนุกแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ และทริปนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องห้ามพลาดเลยแหละค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้มาเล่นกิจกรรม Adventure ที่ต้องบอกว่าสนุกมากๆค่ะ กับสาริกา Adventure Point ทั้งได้ขับโกคาร์ทเล่นเพนบอล ขับ เอ ที วี ล่องแก่ง และก็ไปทานอาหารที่ร้านชมนกคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นทริปที่สนุกมากๆ ใครดูไม่ทันเนี่ย ไปดูย้อนหลังกันได้ที่ช่อง YouTube เลยนะคะทริปนี้ปองมีที่พักสวยๆ แบบครบวงจร แถมราคาไม่แพงมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ กับที่พักแห่งนี้เลยค่ะ โรงแรมสีดา Activity Resort จังหวัดนครนายกค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งรีสอร์ทดีๆนะคะ ถ้าใครได้มาเที่ยวนครนายกปิงปองอยากจะแนะนำให้มาเลยก็คือสีดารีสอร์ทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำความรู้จักกับสีดารีสอร์ทที่เขามีพื้นที่มากกว่า สี่ร้อย ไร่แล้วก็จากที่ปองหาข้อมูลมานะ เขามีทั้งกิจกรรม adventure มีห้องให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ แต่ว่าปิงปองคงจะแนะนำไม่ได้นะคะ ต้องให้เจ้าของสถานที่เขาแนะนำนะคะ นี่เลยเราอยู่กับพี่ทิวาทัพสุวรรณหรือว่าพี่อู๊ดค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อู๊ดตื่นเต้นให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ดีใจ ห้องพักของทางสีดารีสอร์ทเนี่ยพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวได้นะฮะ ก็มีจำนวนคือร่วมๆ
ค่ะ
สี่ร้อย ห้อง จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ทั้งมาส่วนตัวนะฮะสองท่านมาเป็น family นะครับ ครอบครัวนี่พักได้ สี่ ท่าน ภายในรีสอร์ทของเราเนี่ยนะครับ มีกิจกรรมเสริมเป็นพวกโซน adventure นะครับ หรือว่าจะเป็นฟาร์มแพะฟาร์มแกะนะฮะ
อ่า
มีสระว่ายน้ำ
ค่ะ
นะครับ มีจักรยานนะครับ มีขี่ม้า
คือทำได้หมดเลยที่พูดมา
ได้ได้ทุกอย่าง ถ้าเผื่อเป็นกรุ๊ปใหญ่ที่เป็นจัดสัมมนา นะครับหรือว่ามาสังสรรค์กันเป็นหมู่คณะนะครับก็จะมีห้องประชุม
ค่ะ ค่ะ
สามารถจุได้ประมาณร่วมพันคน นะฮะอันนั้นคือห้องใหญ่แล้วก็จะมีห้องย่อยๆลงมาอีก
อืมแล้วก็ได้ข่าวว่าเข้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย
เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเรามีส่วนลดห้องพักนะครับจากราคาเต็มนะครับรัฐช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แต่ทางสีดารีสอร์ทเรามีเพิ่มเติมให้อีกอย่างหนึ่งนะครับมาใช้บริการที่ห้องอาหารสีชนเรามีส่วนลดเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็คือจาก สี่สิบ บวกสิบ
สี่สิบ
เป็น ห้าสิบ
อ่าเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะลดในส่วนของตัวอาหารเลย
ค่ะ ก็ถือว่ามาครบวงจรแล้วกันเข้ามาที่นี่จริงๆก็อยู่ได้แบบทั้งวันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะบนเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ได้ถูกเนรมิตให้กลายเป็นรีสอร์ทที่สวยงาม ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติที่เขียวขจี มีธารน้ำตกไหลผ่าน มีกิจกรรมไว้ให้คนที่พักได้มาเล่นมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาเป็นคู่ หรือว่ามาเป็นหมู่คณะก็สามารถรองรับได้หมด เพราะว่าเรามีห้องให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ มากถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ห้อง ต้องบอกว่าสีดา Activity Resort เป็นอาณาจักรแห่งความสุขจริงๆค่ะเดี๋ยววันนี้พี่อู๊ดจะพาเราไปดูห้องพักสวยๆ เผื่อใครที่มาเที่ยวจังหวัดนครนายก แล้วกำลังมองหาห้องพักดีๆ ราคาไม่แพง ไปค่ะพี่อู๊ด เริ่มจากห้องไหนดีคะ ก็คือถ้าใครสนใจห้องนี้เนี่ยมาเป็นแบบสองท่านท่าน
นะฮะจะมาเปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไรก็ได้เนาะ
อ่าเปลี่ยนบรรยากาศสงสัยต้องต้องเตียงชิดแล้วล่ะค่ะ
อ่าตัวเนี้ยถือว่า
อันนี้คงไม่ได้
อ่า <laughs> ไม่เป็นไร
หมายถึงเพื่อนมาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศมานอนนอกบ้านอะไรพวกนี้นะ
<laughs> อ๋อ
ก็ถ้าเผื่อนั้นก็ต้อง request มาว่าเป็นเตียงใหญ่
ค่ะ
ถ้า
เลือกได้ว่าอยากเป็นเตียงเดี่ยวเตียงคู่
อ่าถ้าเผื่ออย่างอ่าถ้าเผื่อนั้นก็ request มาได้
ข้างนอกเราก็จะได้เห็นวิวเป็นแบบเอ่อต้นไม้ธรรมชาติได้ยินเสียงนกอะไรอย่างงี้
ธรรมชาติ อ่า สูตร สูตรโอโซน
สูดโอโซน
ราคาปกติธรรมดาก็ วันธรรมดาหนึ่งหกสองห้าแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
อ่าสองหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อรวมหมดแล้ว
นะก็ใช้ส่วนลดของเราเที่ยวด้วยกันได้อีกก็คือตัวนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เรารวมอาหารเช้าให้เรียบร้อย
ก็ include อาหารเช้าให้
อ๋อโอเค
ของอาหารเช้าเราก็หลากหลายเป็น American breakfast
เยอะ
ข้าวต้ม
ค่ะ
อู้หูสารพัดจะบรรยาย
เยอะมาก
สลงสลัดอะไรพวกนี้
ค่ะ
เต็มไปหมด
โอเค
นะฮะ
คุณผู้ชมค่ะแค่ห้องแรกก็ประทับใจปิงปองมากแล้วล่ะค่ะ กับห้อง New Executive ของทางสีดา Activity Resort ซึ่งการตกแต่งเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากโรงแรมทั่วๆไปมากค่ะ แต่ต้องบอกว่าเตียงนอนของที่นี่นอนสบายมากๆนะคะ เหมาะกับการมาพักผ่อนในวันหยุดจากการทำงานหนักๆจริงๆค่ะ แถมสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ก็เยอะมากๆค่ะ และที่สำคัญโรงแรมแห่งนี้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ด้วยนะคะ ราคาก็จะถูกลงไปอีก ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวปองแปะลิงก์ไว้ให้ แต่เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องกันค่ะ คือปองต้องเปลี่ยนจากการเดินไปนั่งรถรางของทางโรงแรมที่เขามีไว้บริการนะคะ เพราะทางสีดา Activity Resort เนี่ยใหญ่จริงๆค่ะ เดินไม่ไหว คือถ้าคุณผู้ชมเดินไปก็จะได้เห็นธรรมชาติสองข้างทางที่สวยงามมากๆ ได้เห็นสระว่ายน้ำ ได้เห็นกิจกรรมต่างๆ คือเดินก็ได้ค่ะ แต่ว่าปองเนี่ยรักความสบายนั้นขอเลือกแบบนั่งรถชมดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวในส่วนของตัว Deluxe นะครับ Deluxe นี่จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ห้อง ราคาจะไม่แรง
ค่ะ อยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
นะฮะ อ่า หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า บาท ถ้าเผื่อใช้สิทธิ์แล้วก็เหมือนเดิมสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ลดอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะฮะ
อ่านะครับ จากราคาตัวนี้เลย
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์
ถ้าเผื่อเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าเผื่อมีเอ็กซ์ตร้าเตียงเสริมก็เพิ่ม ห้าร้อย บาท
อันนี้ก็คือจะอยู่เป็นเป็นตึกเหมือนกันสองชั้น
เป็นเป็นตึกเหมือนกัน ชั้นล่างกับชั้นบนมีแค่สองชั้น
ค่ะ อ่า
อาคาร
ค่ะ
ที่สีดารีสอร์ทนี่จะทำให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติด้วย ความพิเศษจริงๆแล้วก็จะใกล้เคียงกับตัว New เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นแหละครับ
ค่ะ
คือความสะดวกสบายมันก็มีเหมือนกันเกือบทั้งหมด เพียงแต่ว่า อ่า ตัวเนี้ย ราคาจะย่อมเยา การตกแต่งมันอาจจะ
เบาๆซับซ้อน
อ่า ไอ้นั่นลงไปนิดนึงอ่า
ค่ะโอเค เอาเป็นว่านะคะ ใครที่สนใจก็มาดูกันได้ แต่ว่าได้ข่าวว่ามีอีกหนึ่งห้องที่แบบปิงปองรอคอยมากๆค่ะ
ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญตัวเนี้ยจะเป็นส่วนของที่ทำให้แบบเรียกว่า กลุ่มของครอบครัว
อ่าชอบมาพักกันอ่า
อ่ามา meeting หรือว่าเพื่อนฝูงที่มาเป็นกลุ่ม
ค่ะ
สี่คน หกคนมาใช้บริการ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือจะเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำ
อ๋อ เป็นบ้านเหรอคะ
เดี๋ยวเป็นบ้านหลัง เป็นบ้านหลังอยู่ติดลำธารเลย
อ๋อ
มีลำธารไหลผ่าน คุยกัน meeting กันนี่แบบชิลๆสบายๆ
ได้เลย คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งห้องที่พี่อุ๊ดอยากจะแนะนำคุณผู้ชมกับห้อง Deluxe Room ค่ะ ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้อง เยอะมากๆ แต่ว่าไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะส่วนใหญ่เต็มค่ะ ห้องไม่พอ เพราะขนาดวันธรรมดาที่เราเข้ามาถ่ายเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักกันเยอะมากๆค่ะ แถมมีกรุ๊ปหลายกรุ๊ปเลยนะคะ เข้ามาจัดกิจกรรมในพื้นที่ กรุ๊ปที่มาจัดงานสัมมนาก็มีค่ะ เพราะที่นี่มีห้องสัมมนาด้วย ปองไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมมีแต่คนมาพักที่นี่ เพราะว่าโรงแรมสีดา Activity Resort เป็นมากกว่าที่พักจริงๆค่ะ ใครที่มาหาที่พักที่จังหวัดนครนายก ก็สามารถมาพักที่โรงแรมสีดารีสอร์ทกันได้นะคะ รีสอร์ทตั้งอยู่ริมถนนสาริกานางรอง ทางขึ้นเขาใหญ่นครนายกค่ะ อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านปราการชลเลยค่ะ หาไม่ยาก เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งห้องพักที่พี่อู๊ดอยากจะแนะนำระหว่างที่เราได้นั่งรถรางแล้วก็คุยกันนะคะ พี่อู๊ดบอกว่าห้องที่กำลังจะพาไปดูเนี่ยเป็นห้องที่คิวเต็มเป็นเดือนๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวจองกันเยอะมาก เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้คือเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังเลย
บ้านเป็นหลังเลย
ค่ะ แล้วแล้ว
อ่าจะมีชุดรับแขก
ค่ะ ค่ะ
ชุดทานอาหาร
มี
ระเบียงด้านนอกติดลำธารน้ำตกเลยนะ
อืม
อืมปกติแล้วพักได้สี่ท่าน
ค่ะ
นะแต่ถ้าเผื่อเอ็กซ์ตร้าเสริมก็น่าจะประมาณหกท่าน
เสริมเตียงได้เผื่อแบบมาเป็นกรุ๊ปใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่
ได้ นะครับ อ่า มา meeting กันอะไรกัน
ค่ะ
ระเบียงข้างหน้าติดลำธารน้ำตกน้ำไหลเสียงดังไปแล้วเพราะพิง
ไทป์นี้น่าจะขายดีอ๋อเพราะว่าแบบเป็น family เนาะ
ฮะ ขายดีช่วง ยิ่งช่วงหน้าน้ำนี่เต็มตลอด
โอ้ก็แบบนั่งชิลๆริมลำธารไป
ราคาก็ไม่แพงนะ ถ้าเผื่อพูดถึงการมา meeting กันจริงๆเนี่ยวันธรรมดาก็ สองพันเก้าร้อย บาท
อ๋อก็ไม่แพงมาก
ไม่แพงมาก แล้วก็ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย สามพันหกร้อย
อ๋อ
ส่วนลดถ้าเผื่อเราเที่ยวด้วยกันเหมือนเดิมสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะอีกสี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ include อาหารเช้าเหมือนกัน
อ่า include เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยไปส่วนลดที่ห้องอาหารได้เหมือนเดิม
อ๋อ ห้องอาหารสีชนก็จะเป็นส่วนลด
อ่า
on top เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับอาหารตัวนั้น
โอ แต่ความพิเศษของห้องนี้คือเป็นวิวค่ะคุณผู้ชมวิวติดลำธาร
อ่า วิวเราเนี่ยติดลำธารน้ำตกเลย
ค่ะ
แล้วก็มีโต๊ะนั่งจะดื่มจะกินจะเล่นอะไรนี่ชิวๆชิลมาก
ค่ะเปิดเพลงลั่นโรงแรมได้เลยหยอกหยอก
แล้วก็ ได้ได้ได้
<laughs> ได้เหรอคะ
นะจำจำเพาะของเรานะอย่าดังมากจำเพาะของเราเฮฮาปาร์ตี้ได้ปกติ
อ๋อ อ๋ออย่าดังมาก ค่ะ
อย่ารบกวนห้องข้างๆเขามากแค่นั้นเอง
โอเคโอเคอันนี้ไปดูวิวดีกว่า
แล้ว เนี่ยไปดูดูดู
ไปดูไปดูวิวไปดูวิวไปดูวิว สวยขนาดไหน คุณผู้ชมคะห้องนี้เอ๊ะหรือว่าบ้านนี้ พอได้เห็นเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมเนี่ยถึงจองล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆ เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัว มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันจริงๆค่ะ สามารถเข้าพักได้หลายคน สายปาร์ตี้อย่างเราเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ แถมถ้าเดินมาหลังบ้านเนี่ยยังติดธารน้ำตกอีกด้วย สวยสุดๆไปเลยค่ะ ปองต้องขอยกให้สีดา Activity Resort เป็นโรงแรมที่ครบจบในที่เดียวค่ะ ระหว่างที่เดินไปคุยไป ชมบรรยากาศรอบๆโรงแรม พี่อู๊ดแอบกระซิบปองมาว่าที่นี่มีร้านกาแฟ และก็ร้านอาหารอร่อยมากๆด้วยนะคะ ได้ยินแบบนี้มีเหรอคะที่ปองจะพลาดไปค่ะ ไปกัน คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าอีกหนึ่งอย่างนะคะถ้าใครมาพักที่สีดารีสอร์ทนะคะก็คืออาหารที่นี่ขึ้นชื่อมากๆเขาบอกว่าอาหารอร่อยวันนี้เดี๋ยวพี่อู๊ดจะมีเมนูอาหารมาแนะนำให้เราได้ทานกัน
อ่า อ่ามีเตรียมไว้สี่อย่าง
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ลองชิมดูว่าเป็นยังไง
ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีในโซนคาเฟ่ด้วยคือถ้าใครไม่ได้มาพักแต่ว่าอยากจะเข้ามากินกาแฟนั่งดูแกะเนาะดูทุ่งหญ้าดูม้าเดินเล่นอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ เชิญเข้ามาเลยครับทางสีดารีสอร์ทเรายินดีต้อนรับทุกท่านที่มาใช้บริการ
อ่า ค่ะ ค่ะมาได้ค่ะ
เข้ามาได้เลยครับ
พูดขนาดนี้แล้วปิงปองก็เริ่มหิวแล้วค่ะเรื่องกินนี่ไวมากนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันดีกว่า
นะ ก็ ต้องชิมดูถึงจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อย
ค่ะ อ่าโอเค
นะฮะ
ได้เดี๋ยวปิงปองจะมาการันตีให้คุณผู้ชมนะคะไปค่ะคุณผู้ชมคะโรงแรมสีดา
<laughs>
Activity Resort เป็นมากกว่าโรงแรมจริงๆค่ะด้วยบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติรายล้อมไปด้วยต้นไม้และหุบเขาเขียวขจีทำให้ปองได้สัมผัสถึงอากาศที่บริสุทธิ์มากๆค่ะใครที่เป็นสายตั้งแคมป์หรืออยากจะมาเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยลองมาพักที่นี่ดูนะคะแล้วคุณจะหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เมนูอาหารก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลยเป็นไงคะสดใสมากเลย
หลายอย่างเลย วันนี้จัดเตรียมมาสี่อย่าง ให้ปิงปองซึ่งกำลังหิวอยู่
มากๆนะคะซึ่งกำลังหิวอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกัน
<laughs> นะ ได้ ดูว่าอร่อยไม่อร่อย
อ่าแล้วก็ยังมีเมนูที่เป็นในโซนของเครื่องดื่มนะคะก็คือตัวคาเฟ่กาแฟเข้มข้นหอมอร่อยค่ะชิมแล้วนะคะดูจากหลอดได้โอเคเรามา
อ่า นะ อ่า ว้าว <laughs> แอบชิมไปแล้ว แอบชิมไปแล้ว <laughs> อ่า
แอบชิมแล้วไม่ไหวค่ะรอไม่ไหว
อ่า เมนูแรกเนี่ยที่เตรียมมาก็เป็นส้มตำปลากระพง
ถ้าใช้ปลากระพง
ปลากระพงก็เป็นปลาปลาคัดไซส์นะครับ
มาค่ะคุณผู้ชม
น้องปิงปองทานไว้ก่อน
นี่นะคะทานแล้วนะคะส้มตำแซ่บมาก
อันนี้อย่างก่อนแล้วกัน ข้าวผัดปลาเค็ม หมูย่าง
ปลาเค็มแต่ว่ามีหมูย่างเป็นท็อปปิ้ง
อ่าน้ำ น้ำจิ้มแจ่ว
อืม
อืม
อ่ะ
อืมถึงไหม
ค่ะ
ถึงไหม
เกือบเกือบเกือบไม่ถึงอ่ะ
<laughs>
ดูเอื้อมสุดมากนะคะ
อ่า ดูก่อนเป็นไงรสชาติ หน้าตา หน้าตา หน้าตา
หน้าตาดีค่ะรสชาติก็ดีค่ะ
อืม
อืมน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก
ต่อไปก็จะเป็นข้าวผัดอบสับปะรด มันจะเป็นทะเลนะครับ อ่ามีปลาหมึก
อืม
มีกุ้ง อะไรพวกนี้แหละครับ
เมนูคลาสสิกนะอันเนี้ยนี่ค่ะก็มีพริกน้ำปลานี่คือแบบแซ่บเลยอร่อยค่ะเมนูต่อมา
เป็นไง ใช่ไหม ต่อมาเป็นพวกยำยำ
ค่ะ ขออนุญาต
ยำปลาแซลมอน
ค่ะแค่ดูจากสีก็คือแบบว่าเผ็ดแน่ๆแล้วค่ะ
สับ
ยำดีมาก
เป็นไงจ๊ะ
ถูกใจมากค่ะ ยำอันนี้คือดีมาก <laughs> ระหว่างนี้หนูกิน ให้พี่อู๊ดฝากโรงแรมของเราหรือรีสอร์ทของเราหน่อยค่ะ
อ่า ก็เรียนเชิญนะครับสีดารีสอร์ทนะครับพร้อมที่จะให้บริการแก่ท่านสมาชิกที่มาใช้บริการสีดารีสอร์ททุกๆท่านนะครับด้วยความเต็มใจหลายๆท่านที่เป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งกลุ่มสัมมนาหรือว่า
ค่ะ ออฟฟิศ outing แล้วก็อย่างนี้ก็มาได้
อ่าอ่าขอเรียนเชิญนะครับมาใช้บริการที่สีดารีสอร์ท
จริงๆแล้วถามเป็นข้อมูลไว้เพิ่มเติมว่า ถ้าอย่างช่วงวันหยุดยาว วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยเราต้องจองก่อนไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับอ่าถึงห้องเราจะเยอะนะฮะแต่อยากจะให้
จองก่อน
มีมีการวางแผนล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับทำ booking มาซะหน่อยเราจะได้อยู่ในส่วนที่ว่ามีการสำรองห้องพักเรียบร้อยนะครับนะฮะ
ค่ะ ก็จะสำรองห้องไว้ให้
ใช่ครับผมฮะ
นะคะแล้วก็เผื่อใครอยากจะมาทำกิจกรรมอย่างอื่นนะ ขี่ม้าชมแกะนะคะ เป็นกิจกรรม adventure อย่างอื่น อย่างแบบล่องแก่งขับ เอ ที วี อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาทำได้จริงๆ แล้วมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยค่อนข้างครบเลย
ค่อนข้างครบฮะค่อนข้างครบทุกอย่างเลยแล้วก็
อาหารคาเฟ่
ต้องต้องต้องฝากไว้ด้วย
นะก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์แล้วก็ชื่อเพจนะคะ ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ก็ add กันเข้ามาได้มาพูดคุยทัก inbox เข้ามาคุยได้หรือว่าจะโทรเข้ามาจองห้องพักมาสอบถามกันก่อนก็ได้
นะฮะ ฮะเราพร้อมที่จะต้อนรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณมาก
โอเค ตอนนี้ไปกินกันต่อค่ะ รออยู่เนี่ยรอเลย รอรอกินต่อนะคะ ทานค่ะ ทานด้วยกันค่ะ
เต็มที่เลยครับ
กลัวปองไม่อิ่มใช่ไหมคะ
<laughs> กลัวเดี๋ยวปิงปองทานน้อย
อืม ไม่เคยมีคำว่าน้อยอยู่แล้วนะคะปิงปองนะคะ
อ่านั่นน่ะน้องน้องชอบทานแซลมอน
อ่า แซลมอน คุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปในทริปนี้ ปิงปองต้องขอฝากโรงแรมสีดา Activity Resort ไว้ในดวงใจทุกคนที่มาเที่ยวนครนายกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสาริกา Adventure Point ร้านอาหารชมนกคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ หรือไม่ก็ปักหมุดเที่ยวตามรายการได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณจะต้องชอบจังหวัดนครนายกเหมือนปิงปองแน่นอนค่ะแต่จริงๆ ปองอยากฝากทุกจังหวัดทุกสถานที่ที่รายการเที่ยวกันป่ะได้ออกไปถ่ายทำเลยนะคะ ไหนๆก็เปิดประเทศกันแล้ว อยากจะให้ทุกคนได้มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆค่ะ แต่ยังไงก็ต้องปฏิบัติตามกฎมาตรการของรัฐด้วยนะคะ เพื่อตัวเองและคนรอบข้างค่ะ วันนี้เวลาของรายการเที่ยวกันป่ะหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย ปิงปองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ